สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูก็จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะเรื่องของสุขภาพวันนี้จะมาใน <coughs> เรื่องของลิ้นนะคะลิ้นบอกโรคของเราได้อันนี้เพื่อให้เราทุกคนนะคะเอาไปใช้ในการ สร้างสุขภาพตัวเองได้แบบง่ายๆด้วยตัวเราเองเพื่อให้สุขภาพของเรานั้น มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าการสร้างสุขภาพมันง่ายกว่าการซ่อมสุขภาพนะคะ วันนี้ครูก็จะมาบอกว่า ลิ้นนะคะอยู่กับเราตลอดเวลานะคะอยู่กับเราตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่เรา มีอาการเจ็บป่วยลิ้นก็จะสามารถเป็นตัวแรกที่ช่วยคัดกรองให้เรารู้ว่าเอ๊ะเราเจ็บป่วยตรงไหนหรือเริ่มจะมีอาการเจ็บป่วยที่อวัยวะใดของเราได้บ้างเนาะ สวัสดีค่ะพี่ละเวศ ขอบคุณนะคะ ทีนี้ครูจะบอกว่าลิ้นนะคะเป็นกล้ามเนื้อเนาะมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะกว่า60มัดนะคะรวมกันแล้วก็ลิ้นของเรามันทำหน้าที่ในการรับรสชาตินะคะช่วยในการ ออกเสียง อันเนี้ยค่อนข้างจะใช้คำว่าทุกคนค่อนข้างรู้นะคะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วทีนี้มาดูว่าการที่เราจะดูแลลักษณะ ของลิ้นของเราว่าปกติสุขภาพดี เราจะดูอะไรได้บ้างเนาะ สวัสดีค่ะพี่นกยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้คุณจะมาบอก4อันนะคะอย่างแรกก็คือตัวลิ้นเนาะตัวลิ้นนี่คือให้ดูขนาดนะคะดูขนาดของลิ้นขออนุญาตนะคะถ้าเราจะดูเรื่องของสุขภาพลิ้นของเราอ่ะตื่นเช้าทุกวันนะคะตอนเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้เราแลบลิ้นของเรานะคะออกมาหน้ากระจกเนาะแลบลิ้นออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูขนาดถ้าแลบออกมาได้เยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้เราเห็น ตัวลิ้นได้มากมากแล้วก็ชัดเจนได้ก็คือตัวขนาดนะคะว่ามันอ้วนหรือมันผอมนะคะลิ้นของเราอ้วนใหญ่ผอมต่อมาให้ดูที่สีของลิ้นนะคะสีของลิ้นว่า มันมีสีชมพูอ่อนสีขาวซีดหรือว่าเป็นสีแดงนะคะแดงมันจะมีแดงธรรมดากับแดงสดมากๆนะคะแล้วก็สีม่วงสีม่วงอันนี้สีเหล่านี้เดี๋ยวครูจะบอกต่อไปว่ามันช่วยให้เราดู เรื่องของสุขภาพของเราได้อย่างไรต่อมาเรื่องของความชุ่มชื้นบนลิ้นนะคะว่าลิ้นของเรามีน้ำหล่อเลี้ยงชุ่มชื่นดีไหมหรือว่าลิ้นเราเป็นลิ้นแห้งๆนะคะอันต่อมาก็คือฝ้าบนลิ้นนะคะ ฝ้าบนลิ้นจะเป็นฝ้าขาวๆถ้าลิ้นปกตินะคะจะมี ฝ้าสีขาวบางๆบางๆนะคะบางๆแล้วก็ แต่ถ้าก่อโรคก็คือจะเห็นฝ้าเป็นสีหนาแล้วก็สีของฝ้าก็มีผลด้วยเช่นกันนะคะ ทีเนี้ย บอกเลยว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบในการให้เราช่วยในการดูแลลิ้นของเราว่า ตอนนี้ลิ้นมันบอก สุขภาพร่างกายของเราเป็นอย่างไรทีนี้มาดูลักษณะของลิ้นที่เป็นลิ้นสุขภาพดีนะคะใครที่สุขภาพดีอยู่คิดว่าตัวเองยังไม่เจ็บไม่ป่วยลองดูว่าลิ้นของเราเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเนาะ ลิ้นเป็นสีชมพูอ่อนนะคะสีชมพูอ่อนจะปกคลุมไปด้วยปุ่มเล็กๆนะคะปุ่มเล็กๆเพราะว่าปุ่มนี้ก็คือปุ่มรับรสชาติของอาหารนั่นเองเพราะฉะนั้นบนลิ้นของเราก็จะมีปุ่มเล็กๆอย่างนี้อยู่เต็มไปหมดนะคะแล้วก็ ต้องไม่มีสีที่เข้มนะคะอยู่บนลิ้นจุดอยู่บนลิ้นก็ต้องไม่มีด้วย รวมทั้งไม่มีอาการเจ็บมีอาการแสบนะคะไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการแสบเนาะอันนี้คือลิ้นปกติสุขภาพปกตินะคะนี่คือปกติบอกได้เลยว่าค่อนข้างสุขภาพดีไม่มีโรคนะคะ ต่อมามาดูสีของลิ้นเนาะที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าสีของลิ้นสีแบบไหนที่บ่งบอกว่าเรา ไม่ค่อยสบายหรือว่าอาการเจ็บป่วย ตรงอวัยวะต่างๆลิ้นมันจะแสดงสีต่างๆให้เรารู้เบื้องต้นได้อย่างไรนะคะมาดูว่า ถ้าเราลิ้นเป็นสีชมพูอ่อนๆนะไม่มีฝ้าบนลิ้นนะคะแสดงว่าคุณเป็นคนสุขภาพดีนะคะอันนี้สุขภาพดีลองแลบลิ้นตัวเองออกมาดูตอนนี้ก็ได้ฟังครูไปด้วยลองแลบลิ้นออกมาดูว่าเอ๊ะตอนเนี้ยเราสุขภาพดีนะสีลิ้นของเราเป็นสีชมพูหรือเปล่านะคะ ต่อมาถ้าลิ้นเป็นสีแดงนะคะเป็นสีแดงสดด้วยสีแดงสดอันนี้บอกแล้วว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดระบบหัวใจนะคะโรคเลือดเนาะ ไปได้ค่ะเดินได้ค่ะเดินได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะมีการอักเสบภายในของร่างกายนะคะเพราะสีแดงเราบอกเลยว่าอุณหภูมิความร้อนในร่างกายของเรามันสูงก็ปกติ ได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย ลิ้นของเราก็จะมีสีแดงเพราะว่าเมื่อร่างกายเราอุณหภูมิสูงนะคะอุณหภูมิสูงลิ้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถบ่งบอกได้เนาะ ต่อมานะคะ ลิ้นเป็นสีเหลืองนะคะลิ้นเป็นสีเหลืองอันนี้ต้องบอกเลยว่า อาจจะไม่เหลืองสดมากนะคะ สีเหลืองก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องกระเพาะอาหารแล้วก็ตับนะคะ ต่อมาอันต่อมานะคะลิ้นเป็นสีม่วงนะคะลิ้นเป็นสีม่วงอันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคปอดนะคะแล้วก็โรคหัวใจแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตเนาะไหลเวียนโลหิตไปทั่วร่างกายก็คือมันไหลเวียนไม่ค่อยสะดวกสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือมือของเรานะคะที่เป็นสีม่วงเนาะ เป็นสีม่วง เวลาเรา เจออากาศหนาวใช่ไหมคะอากาศหนาวหรือมือเราแช่อยู่ในน้ำเย็นนานๆอันนี้เราจะเห็นชัดว่า ระบบไหลเวียนโลหิตมันไหลเวียนไม่ดีจะทำให้เล็บของเราเป็นสีม่วงลิ้นของเราเช่นเดียวกันค่ะเมื่อไหร่ที่ลิ้นของเราเป็นสีม่วง ตัวหนึ่งที่สามารถบ่งบอกได้ก็คือแสดงว่าระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายเราของมันมีการตีบตันหรือมีการติดขัดตรงใดตรงหนึ่งแน่นอนลิ้นของเราถึงเป็นสีนี้เพราะ เมื่อไหร่ที่เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่ดีใช่ไหมคะมันก็จะมีอาการขาดเลือดสภาวะขาดเลือดซึ่งร่างกายมันจะฟ้องออกมาด้วยอาการของสีม่วงนะคะ สวัสดีค่ะพี่ป้อมยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปลิ้นสีฟ้าอันนี้ อาจจะแยกยากระหว่างสีฟ้ากับสีม่วงเนาะครูไม่มีรูปมาให้ดูเพราะว่าสีม่วงกับสีฟ้าค่อนข้างที่จะตอนที่เห็นในรูปภาพนะคะมันค่อนข้างจะแยกยากพอสมควรเพราะโทนสีมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเนาะ ทีนี้มาดูว่าถ้าลิ้นสีฟ้านะคะแล้วก็มันจะมีฝ้าแล้วก็คราบสีม่วงคราบสีม่วงสีฟ้าอมม่วงสีฟ้าอมม่วงนะคะอันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับตับ ไต แล้วก็ระบบกระเพาะปัสสาวะนะคะ อันนี้ทุกคนฟังอยู่อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะอันนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นให้เราใช้สังเกต ลิ้นของเราในทุกๆวันถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกไม่สบายนะคะไม่สบายก็ลองแลบลิ้นออกมาเช็คดูว่าเอ๊ะช่วงที่เราป่วยเนี่ยลิ้นของเราเป็นสีอะไรเพื่อที่จะทำให้เราสามารถใช้คำว่า ช่วยในการคัดกรองโรคว่า เราเจ็บป่วยตรงไหนเพื่อที่จะทำให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ถูกจุดได้รวดเร็วบรรเทาอาการเจ็บป่วยของเราให้ดีขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้มาถึงลิ้นถ้าเรามีลิ้น สีขาวนะคะมันจะมีลิ้นสีขาวแล้วก็สีขาวซีดนะคะทีนี้มาดูสีขาวก่อนเนาะ ลิ้นเป็นสีขาวอันนี้จะบอกเกี่ยวกับว่าร่างกายสูญเสียน้ำนะคะมันถึงเกิดภาวะซีดเนาะขาวซีดนะมันก็จะออกสีขาวๆหน่อยแต่ทีนี้ถ้าเกิดสีขาวซีดอันนี้ไม่ใช่สูญเสียน้ำนะคะสีขาวซีดอันนี้บอกถึงภาวะร่างกายอ่อนแอขาดวิตามินแล้วก็สารอาหารอันเนี้ยมีความเสี่ยงเป็นโรคโลหิตจาง เป็นโรคโลหิตจางนะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าลิ้นของเราเป็นสีขาวซีดเนาะขาวนะคะแล้วมันก็ซีดด้วยทั้งขาวด้วยทั้งซีดด้วยเหมือนหน้าตาคนเราผิวขาวเนาะผิวขาวกับขาวซีดอันนี้ค่อนข้างจะ แยกง่ายอยู่เนาะคนขาวแล้วก็ซีดเข้าไปอีกลิ้นเราก็เหมือนกันค่ะก็จะเป็นแบบนั้นแหละอันนี้คือแก้ง่ายๆด้วยการพยายามทานอาหารให้ครบ5หมู่เพราะว่าเราขาดเรื่องของวิตามินแล้วก็สารอาหารอันนี้ก็เติมเต็มด้วยการรับประทานอาหารรับประทานวิตามินเนาะให้ครบอันนี้มันก็จะไปช่วยให้ลิ้นของเรากลับมาสีชมพูอ่อนเหมือนเดิมได้นะคะ ต่อไปก็คือลิ้น สีเทาอันนี้สีสุดท้ายที่ครูเอามาแชร์วันนี้เนาะคือลิ้นสีเทาอันนี้จะเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหารนะคะโรคทางเดินอาหาร แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าครูจะเอาเรื่องของ ลิ้นที่เกี่ยวกับทางแพทย์แผนจีนมาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะในวันพุธหน้านะวันพุธหน้าอันนี้ค่อนข้างจะแพทย์แผนจีนจะทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นเรื่องของสีของลิ้นแล้วก็ครูจะเอาเรื่องของตำแหน่งนะคะตำแหน่งว่าตรงไหน อวัยวะใดที่เกี่ยวกับ ลิ้นตรงไหน เกี่ยวข้องกับอวัยวะใดในร่างกายอันนี้ในแพทย์แผนจีนเขาค่อนข้างจะทำมาให้ละเอียดเดี๋ยวคราวหน้าครูเอามาแชร์ทุกคนด้วย ทีนี้มาดูว่าเมื่อเราเห็นแล้วว่าลักษณะลิ้นปกติเป็นอย่างไรนะคะลิ้นปกติเราเป็นอย่างไร ลักษณะการดูลิ้นคร่าวๆ4อย่าง ที่เราสามารถเช็คตัวเองได้ในทุกเช้าครูก็บอกไปแล้วเนาะดูจากตัวของลิ้นนะคะสีของลิ้นความชุ่มชื่นของลิ้นนะคะแล้วก็ดูฝ้าบนลิ้นของเราว่ามันบางหรือมันหนา อันนี้คือดูลักษณะลิ้นเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นอันที่สองต่อมาก็คือดูสีของลิ้นว่าสีต่างๆเหล่านี้ มันบอกถึงอาการเจ็บป่วยอะไรได้บ้างถ้าลิ้นของเราตื่นเช้ามาดูแล้วเป็นสีชมพูอ่อนอันนี้ปกติสบายใจได้ค่ะแต่ถ้าลิ้นเราเริ่มเป็นสีแดงนะคะเป็นสีแดง แดงสดเนาะแดงสดหรือแดงเขาเรียกว่าอะไรนะ แดงสตรอเบอรี่อันนี้ก็เริ่มมีภาวะความผิดปกติภายในร่างกาย สีเหลืองนะคะสีเหลืองก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่องท้องเนาะช่องท้องกระเพาะอาหารแล้วก็ตับเหมือนคนที่ เขาเป็นโรคตับนะคะโรคตับแล้วมีภาวะเขาเรียกว่าดีซ่านเนาะตัวเหลืองตาเหลืองอันนี้ถ้าตัวเหลืองแล้วก็ตาเหลืองลองไปแลบลิ้นดูก็ได้นะคะก็จะเหลืองด้วยเช่นกันเพราะว่า เหล่านี้ มันจะสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยเนาะ แต่ถ้าเราดูลิ้นเราก่อนแล้วเราเห็นก่อนมันก็จะสามารถให้เราสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น กับโรคของอวัยวะนั้นๆได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อมาก็เป็นสีม่วงนะคะสีม่วงอันนี้ก็ ระบบไหลเวียนโลหิตนะคะโรคปอดแล้วก็โรคหัวใจเนาะ อันนี้คร่าวๆนะคะสีจะบอกทีเนี้ย มาถึง section ที่3 section ที่3ก็คือ ครูจะบอก ลิ้นที่เราเป็นลักษณะ ต่างๆอันนี้ครูเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปัน3ลักษณะของลิ้นที่ ค่อนข้างจะ ใช้คำว่าเราสามารถสังเกตตัวเองได้ง่ายๆเนาะได้ง่ายๆนะคะได้ง่ายๆแล้วก็ค่อนข้างจะเจอบ่อยๆเจอบ่อย2อันแรกบ่อยอันที่3มันจะมีลิ้นแตกมีแผลร้อนในที่ลิ้นนะคะแล้วก็ลักษณะลิ้นบวมเนาะอันนี้จะเอามาแชร์ ลิ้นแตกตื่นเช้ามาถ้าเราเห็นลิ้นแตกนะคะลิ้นแตกแต่ไม่มีเลือดไหลออกมานะคะไม่มีโลหิตไหลอันเนี้ยสบายใจได้นะคะอันนี้ส่วนใหญ่หากลิ้นเราเริ่มเกิดรอยแตกนะคะโดยไม่มีเลือดออกเนาะ อันนี้บอกเลยว่าอย่าเพิ่งตกใจเนาะอย่าเพิ่งตกใจนั่นเป็นอาการที่เกิดขึ้นใช้ว่าตามวัยนะคะตามวัยดูนะ ถ้า เป็นเด็กๆนะคะ รอยแตกเราจะไม่ค่อยเห็นหรอกแต่พออายุเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะยิ่งใช้คำว่าจะยิ่งเจอรอยแตกได้ง่ายนะคะอันนี้ใช้คำว่าเป็นไปตามวัยเป็นไปตามวัยเพราะว่าความชุ่มชื้นมันก็จะลดน้อยลง ลิ้นมันก็จะแห้งง่ายขึ้นก็จะเกิดรอยแตกได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงว่าพอเราเจอลิ้นแตกเป็นสัญญาณบอกอาการป่วยอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าเจอรอยลิ้นแตกแต่ไม่มีเลือดออกอันนี้ถือว่า เป็นไปตามวัยนะคะเป็นไปตามอายุยิ่งอายุเยอะรอยแตกก็จะยิ่งเห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะสิ่งที่ควรทำ เมื่อเราเจอลิ้นที่มีรอยแตกเนาะหรือเราเริ่มลิ้นแตกแล้วแต่ไม่มีเลือดออกสิ่งที่ควรทำก็คือแปรงฟันนะคะแล้วก็แปรงลิ้นด้วยพยายามรักษาความสะอาดของช่องปากเพราะว่ารอยแตก เรารู้อยู่แล้วว่าในช่องปากของเรามันจะมีเชื้อแบคทีเรียนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เชื้อเหล่านี้มันจะไปอยู่ตามร่องรอยแตกมันมีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นเราควรจะรักษาความสะอาด ที่ช่องปากของเราที่ลิ้นของเราให้ ดี แค่นั้นก็ใช้คำว่าดีแล้วค่ะดีแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะลิ้นของเรามีรอยแตกแล้วมีโลหิตไหลออกมามีเลือดไหลออกมาอันเนี้ย ควรต้องพบแพทย์แล้วค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดจากเรื่องของโรคอื่นๆนะคะ อันต่อมาก็คือเรื่องของแผลร้อนในนะคะแผลร้อนใน อันนี้นะคะแผลร้อนในจะเกิดจากหลายสาเหตุเนาะหลายสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือหลายคนคงจะเป็นก็คือ เผลอกัดลิ้นตัวเองนะคะเผลอกัดลิ้นแล้วเกิดรอยแผลอันนี้ก็เป็นแผลได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็คือเกิดอาการไวต่ออาหารนะคะ ของตุ่มรับรสนะคะสมมติว่า เราทานอาหารร้อนเนาะตุ่มรับรสมันเจออาหารร้อนๆอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดอาการแตกเป็นแผลได้อย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการขาดวิตามินแล้วก็หรือเกิดจากการติดเชื้อเกิดจากการติดเชื้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ลิ้นของเราเป็นแผลร้อนในนะคะก็คือเรื่อง โรคลำไส้อักเสบนะคะโรคลำไส้อักเสบอันนี้ก็ ส่งผลกระทบกับลิ้นของเราได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเกิดแผลร้อนในที่ลิ้นจะทำอย่างไรเนาะจะทำอย่างไรหลายๆคนเมื่อเป็นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เกิดอาการ เจ็บที่ลิ้นใช่ไหมคะพูดลำบาก เคี้ยวอาหารก็ลำบาก กลืนน้ำยิ่งยากแล้วถ้ายิ่งเป็นที่โคนลิ้นนะคะโคนลิ้นด้านในบริเวณเนี้ย โอ้โหยิ่งเจ็บแล้วเวลา ใช่ว่าเวลาเรารักษาด้วยการทายานะคะทายา อันนี้ก็ <laughs> มันสร้างความลำบากในการแต่ถ้าเป็นขอบลิ้นข้างนอกด้านนอกอย่างเงี้ยมันก็รักษาง่ายหน่อยแต่ถ้าเป็นที่ ใกล้ๆโคนลิ้นด้านในอันเนี้ย ต้องบอกเลยว่าดูแลรักษายากแต่ก็ดูแลรักษาได้นะคะเพราะว่าแผลร้อนในที่ลิ้นเนี่ย เป็นแล้วมักจะหายเองได้ภายใน10 ถึง 14 วันนะคะ10 ถึง 14 วันแล้วก็เมื่อหายแล้วจะไม่ค่อยทิ้งรอยแผลเป็นไว้นะคะมันก็จะกลับไปเป็นลิ้นที่แบบปกติ ไม่มีรอยนะคะไม่มีรอย แต่ถ้าเราอยากหายเร็วนะคะก็สามารถ ใช้ยาทาร่วมด้วยก็ได้หรือบางคน ไม่ชอบทายาเนาะก็ให้ทาน้ำเยอะๆนะคะเพราะน้ำจะไปช่วย ให้แผลของเรามันหายเร็วขึ้นแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของอุณหภูมิในร่างกายเพราะเมื่อไหร่ที่เรามีแผล อักเสบนะคะปวดบวมแดงร้อนสิ่งที่ร่างกายทำก็คืออุณหภูมิร่างกายมันจะสูงเพราะเกิดการอักเสบสิ่งที่ช่วยอย่างหนึ่งก็คือการดื่มน้ำเยอะๆจะไปช่วยในการทำให้อุณหภูมิมันเย็นลงนะคะดีขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราแปรงฟันถ้าเกิดมีแผลนะคะแล้วแปรงฟันรู้สึกแปรงฟันไม่สะอาดไม่สะดวกอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้น้ำเกลือนะคะใช้เกลือแกงบ้านเราเนี่ยแหละค่ะผสมกับน้ำอุ่นที่ต้มสุกแล้วแล้วก็เย็นแล้วนะคะ เอามาใช้ในการบ้วนปากกลั้วปากอันนี้จะช่วยในการยับยั้งเชื้อในช่องปากแล้วก็ ทำให้แผลร้อนในของเรามันเย็นแล้วมันก็หายเร็วขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำเกลือนะคะเราก็รู้อยู่ว่าเมื่อเจอแผลมันจะเกิดอาการแสบๆเนาะแสบๆคันๆนิดนึงแต่ถามครูว่า ถ้ามันช่วยให้แผลเราหายเร็วขึ้น ก็ ยอมนะคะยอมให้มันเจ็บๆคันๆนิดๆหน่อยๆก็ได้แต่ถ้าบางคนไม่ชอบนะคะก็ยาที่ใช้สำหรับป้ายแผลในช่องปากนะคะก็ป้ายที่ลิ้นได้เหมือนกันอันนี้ก็จะช่วยให้แผล ของเราหายเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ ใครที่เป็นแผลร้อนในที่ลิ้นนะคะอันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ ตัวที่สามารถบอกโรคได้เนี่ยแหละก็คือ ก็ต้องดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของลิ้นบวมเนาะลิ้นบวม <laughs> อันนี้หลายคนเป็นอย่าเพิ่งตกใจนะคะอย่าเพิ่งตกใจ อยู่ดีๆวันดีคืนดีนอนแล้วตื่นขึ้นมาหรือว่า ไม่ได้นอนเนาะ อยู่ดีๆ วันดีคืนดีลิ้นบวมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลิ้นมันคับๆปากรู้สึกลิ้นมันอ้วนๆนะคะลิ้นมันอ้วนๆรู้สึกแต่ว่า มันบวมโดยไม่มีสาเหตุเนาะมันบวมโดยไม่มีสาเหตุเราไม่ได้กินอะไรผิดสำแดงเราไม่ได้โดนสัตว์หรือแมลงอะไรต่อยใช่ไหมคะหรือว่า เราไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ลิ้นเราบวม ไม่มีเลยนอนอยู่ดีๆตื่นมาลิ้นบวมรู้สึกว่าลิ้นมันคับปากพูดยากหรือว่ารู้สึกว่าลิ้นมันใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอยู่ดีๆมันก็บวมบวมขึ้นเนาะอันนี้เรารู้สึกว่ามันบวมพอแลบลิ้นออกมามันบวมจริงๆค่ะมันบวมอ้วนอันนี้ไม่ต้องตกใจเนาะ ให้สันนิษฐานก่อนว่า ถ้าไม่มีสาเหตุอะไรหรือเราไม่ได้ทำอะไรที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้มันบวมจากสาเหตุภายนอกอยู่ดีๆก็เป็น ไร้เหตุไร้ผลให้สันนิษฐานเริ่มต้นว่าเราอาจจะเกิดจากนะคะโรคไทรอยด์แล้วเนาะชนิดขาดฮอร์โมนนะคะขาดฮอร์โมนไทรอยด์อันนี้ เกิดจากร่างกายเราผลิตฮอร์โมนไม่เพียงพอเองค่ะผลิตฮอร์โมนไม่เพียงพอพอร่างกายมันผลิตไม่เพียงพอนะคะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเรามันทำงานน้อยลงระบบเผาผลาญในร่างกายนะคะมันทำงานน้อยลงทำให้เราไม่มีแรงเนาะไม่มีแรงดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือควรไปพบแพทย์ให้ทำการตรวจรักษาค่ะเมื่อไหร่ที่ลิ้นเราบวมเนาะ ให้สังเกตว่าอาจจะเกิดจาก เนี่ยค่ะ ฮอร์โมนที่ต่อมไทรอยด์ของเรานั่นเองนะคะมันอาจจะ ร่างกายมันผลิตไม่พอ ถึงทำให้อยู่ดีๆลิ้นเราบวมโดยไม่มีสาเหตุอื่นนะคะอันนี้ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์ทำการตรวจรักษาว่าใช่โรคที่เรา คิดจริงๆหรือเปล่าเกี่ยวกับไทรอยด์หรือว่า มันไม่ได้เกี่ยวนะไปตรวจเพื่อความสบายใจดีกว่านะคะอย่าทิ้งอย่านิ่งนอนใจนะถ้าเมื่อไหร่ที่ลิ้นบวมนะคะลิ้นบวม แต่ถ้า เกิดจากอาการแพ้บางคนมีภูมิแพ้ภูมิแพ้ก็ทำให้เราลิ้นบวมได้ นะคะเขาถึงว่าเมื่อไหร่ที่เราเกิดอาการ แพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อย พิษของแมลงสัตว์เหล่านั้นอาจจะทำให้ลิ้นเราบวมแล้วมันไปใช้คำว่าทำให้ระบบหายใจของเราบางคนใช้คำว่าเนื้อเยื่อในลำคอนะคะบวมอักเสบทำให้การหายใจมันตีบตันอันนี้มีความเสี่ยงกับชีวิตเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะถ้าเรามีภาวะอย่างนั้นด้วยเนาะภาวะอย่างนั้นด้วยอันนี้ต้องรีบเลยนะคะรีบไปปรึกษาแพทย์หรือไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลให้ทำการตรวจรักษา ว่า เรามีความเสี่ยงอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ครูก็มาแชร์แบ่งปันเรื่องของลิ้นบอกโรค กับชีวิตของเราได้บอกเลยว่าการดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเราเองอันนี้มันง่าย เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ในการดูแลตัวเองนะคะถ้าวันไหนลิ้นของเราสีเพี้ยน สีเพี้ยนจากปกติ ให้เราสันนิษฐานเลยว่าร่างกายเราอาจจะ มีสภาวะ ขาดน้ำขาดสารอาหารหรือว่าเริ่มมีการอักเสบส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายหรือเราเริ่มจะมีอาการป่วยที่ใดที่หนึ่งในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารหรือเปล่า ไตหรือเปล่า ตับ เราทำงานมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มที่จะมาพิจารณาแล้วว่า เราทาน อาหารครบหมู่หรือเปล่าเรามีภาวะเสี่ยง ที่เกิด จากการ กิน ดื่ม เครื่องดื่มที่ทำให้ก่อเกิดโรคหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถกลั่นกรองตัวเราเองก่อน ไม่ต้องรอให้ตัวเองป่วยจนถึงอาการหนักนะคะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเตือนเราแล้ว ด้วยสีของลิ้นเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะสามารถใช้คำว่าสามารถที่จะ เริ่มรักษาโรคเหล่านั้น จากที่มันเป็นน้อยๆให้มันหายได้เร็วมากขึ้นหรือมันเริ่มที่จะไป step 1 step 2เราก็สามารถชะลอ แล้วก็เข้าไปพบแพทย์ ให้เริ่มรักษา นะคะครูบอกเลยว่าเมื่อไหร่โรคต่างๆที่เราเป็นถ้าเรารู้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะระยะแรกๆที่มันเริ่มต้นเป็นสามารถรักษาให้หายได้มีเปอร์เซ็นต์การหายสูงมากใช้ว่าสูงมากเพราะส่วนใหญ่คนป่วยที่เข้าโรงพยาบาลนะคะส่วนใหญ่เรารู้เมื่อมันเกินครึ่งไปแล้วนะคะเมื่อมันเกิน 50% ของตัวโรคไปแล้ว เราถึงต้องเข้าไปทำการดูแลรักษาแล้วก็ทรีตยานะคะทรีตยาที่มันส่งผลเสีย ในอวัยวะอื่นๆด้วยนะคะสมมติว่าเราเป็น โรคไตเนาะโรคไตแล้วก็กินยา ยาก็นั้นก็มีผลกับตับแล้วยานั้นก็มีผลกับไตเข้ามาอีกนะคะ มันจึงสัมพันธ์ในหลายๆอย่างแล้วตัวยาก็มีผลกับกระเพาะอาหารเพราะกระเพาะอาหารมันคือระบบย่อยเนาะพอยามาเราก็รู้อยู่แล้วว่า ยามันก็คือ ตัวที่มันใช้คำว่า มันรักษา อวัยวะตรงที่มันป่วยจริงๆแต่มันก็ส่งผลกระทบกับอวัยวะอื่น ที่อยู่รอบข้างหรืออยู่ในระบบเดียวกันนะคะว่าจะเป็นระบบการย่อยอาหารนะคะระบบขับถ่าย ระบบหายใจนะอันนี้ครูถึงบอกว่าถ้าเราสามารถสร้างสุขภาพตัวเองได้ตั้งแต่เนิ่นๆมันไม่ได้ดีกับใครมันดีกับเรานะคะมันดีกับเราดีกว่าเราจะรอจนถึงวันที่เราต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วไปซ่อมสุขภาพอันนั้นน่ะ มันเสียทั้งสุขภาพกายแล้วก็เสียทั้งสุขภาพใจของตัวเราเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างของเราด้วยวันนี้ครูก็เลยเอาเรื่องของลิ้นบอกโรคของเรามาแชร์แบ่งปันให้เราทุกคนนะคะหันมาดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณพี่ละเวศนะคะขอบคุณพี่ป้อมขอบคุณครูพี่นกนะคะที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจจน อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้เนาะ สำหรับวันนี้ครูเต่าคงแชร์แบ่งปันเรื่องของสุขภาพไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาเรื่องของแพทย์แผนจีนเกี่ยวกับ โรคของลิ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ลิ้นบอกในศาสตร์ของแพทย์แผนจีนนะคะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันในพุธหน้าอย่าลืมรับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะ